หารยาวตัวตั้ง3หลักทำยังไงคลิปนี้ไปดูกันครับ สวัสดีครับ The Canteen นะครับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหารยาว โจทย์ของเรานะครับ567หารด้วย3 567คือตัวตั้ง3เป็นตัวหารนะครับ หลักการหารยาวก็ง่ายๆมากเลยเราจะค่อยๆหารไปทีละ1ตัวนะครับเริ่มจากตัวซ้ายสุดก่อนนั่นก็คือเอา3ไปหาร5ครับ3หาร5ได้กี่ครั้งครับ3 1 3 3 2 6แสดงว่าได้แค่1ครั้งนะครับได้เท่ากับ3ก็เขียนลงมาตรงนี้ แล้วเราก็เอา5ลบกับ3ครับ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ2หลังจากนั้น เราก็ดึง เลขนะครับ ตัวต่อมานั่นก็คือ6ครับลงมา จะกลายเป็น26นะครับแล้วเราก็เอา3มาหารเหมือนเดิมครับ3เท่าไหร่ครับ3 7 21 3 8 24นะครับก็ได้8ครั้งเขียนไว้ด้านบน24ก็ใส่ไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการลบกัน26ลบ24 6ลบ4ก็เหลือ2นะครับ แล้วก็ ดึงตัวตั้งตัวสุดท้ายก็คือ7ลงมาครับ กลายเป็น27เอา3ไปหารกับ27ครับ3เท่าไหร่ครับได้27 3 9นะครับได้27ลบกันแล้ว ก็จะ หมดไปพอดีนะครับเหลือ0นั่นเอง ดังนั้นนะครับคำตอบของ567หารด้วย3นะครับ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ189เป็นไงครับไม่ยากเลยเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ มาดูกันต่อนะครับตัวอย่างที่2 434หารด้วย7นะครับ เอา7ไปหารทีละตัวใช่ไหมเริ่มจากตัวแรก4ถ้าตัวตั้งเราน้อยกว่าตัวหารนะครับนั่นก็คือ4น้อยกว่า7เราทำการหารไม่ได้ที่ตำแหน่งนี้เราก็ต้องใส่0ที่ผลลัพธ์ไว้ก่อนครับ หลังจากนั้น ก็เพิ่มเลขมาอีกตำแหน่งครับนั่นก็คือ3กลายเป็น43ครับ7ไปหา43ได้เท่าไหร่ครับ7 5 35 7 6 42นะครับ ก็จะได้6ครั้งตรงนี้ก็เป็น42ทำการลบกันครับ43ลบ42ก็เหลือ1นะครับ ดึงตัวตั้งที่เหลืออีก1ตัวลงมานั่นก็คือ4ครับ 7 หาร 14 โอ้โห สบายมากเลยนะครับ นั่นก็คือ 2 นะครับ 7 2 14ทำการลบกันเหมือนเดิมครับ ก็ เหลือ 0 นะครับ หมดพอดี ดังนั้นเราก็ได้คำตอบแล้วครับ 434 นะครับ หารด้วย 7 จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 62 นะครับตอนไปเขียนคำตอบเราก็ไม่ต้องใส่0ตัวหน้าก็ได้นะครับ เป็นไงครับ จากตัวอย่างทั้ง2ข้อ คิดว่าไม่น่ายากนะครับสำหรับการหารยาว เราก็แค่ไล่หารไปทีละ 1 ตัวใช่ไหม ถ้ามันตัวตั้งมันมีค่าน้อยกว่า เราก็ใส่0ที่ผลลัพธ์ แล้วก็ขยับเพิ่มตัวเลขไปอีก1ตำแหน่ง แล้วก็ทำการหารนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง The Canteen ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ